สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน
ไปพี่น้อง ของป้า ฮะ ฮัลโหลเลย
บ่ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับถุงหมากพริก
เอา
นาวมะเขือแล้วก็กะหล่ำปี
บ่เห็ดได้คือซะจ่อยนะ
มีการตำเลยงาน
มาปีกบ่ปิดขวดนะ
อ้าว เจ้าสิปิดบ่เจ้าน่ะ
ปิดตัว
เจ้าคือบ่เฮ็ดคือสาวจ้อยโลด
บ่
เราบ่ปิดควันเลย กินจนเละมือ พากันลุ้นอีกแล้วไปเทที่พากันฮ้ายกันซะนั่น อันนี้เราสิปิดควันเนาะ
เอาโคกมาหมูเจ้า
ก็แม่นข้อย คันข้อยสิบ่ปิดดอกข้อยเฮ็ดคือสาวจ้อยโลด
ปิดบ่
มันจั่งแซ่บ เอาไว้เฮ็ดหยังปิดเพิ่นเอาไปไว้ใส่ถุงคือเก่า มันก็เฮ็ดให้หมากพริกเน่าแล้ว เอาเผ็ดๆบ่พอแล้ว
พอแล้ว
กินบ่ได้เด้อพอๆ ยังกะติกท้องบ่ดีอยู่
กล่องมันตีไปก่อน
ยัง
กล่องตีไป
ท้องบ่ได้ตีไผ นี่พี่น้อง ไอ้กี่น้อยเพิ่นกำลังสิ
สิลาบแมงวันพี่น้องเอา
<laughs> ลาบแมงวัน หลายอีหลีหลอเนาะ โอ้
หน้าฝนแมงวันหลายเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคอกหมูเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆมันเลยหลาย
ย มันน่ะมาก็มา
แต่ยามแล้งก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกแต่ยามฝนนี่มันอันนี้
ยามแลงบ่ค่อยมีนะเนาะ เรากินแต่ต้นโมงนั่นก็ได้ กินกับข้าวกับน้ำก็ แต่ยามนี้นะฮ้ายหลาย
ต้มเป็ดพี่น้อง เป็ด
ต้มเป็ดพี่น้องป๊าดนี่
ซื้อมาตัวละ70,000
ว่า
เป็ดนี่ ป๊าดโตตัวละ70,000
ในบ้านเนี่ยกิน
ของอันพ่อบ้านบ่แม่นบ่
แพงค่ะในบ้าน
ซื้อในบ้านนี่บ่ เป็นแม่ไข่พุ่นเด้พี่น้องเอ้ยนะ
กำลังไข่
กำลังไข่น้อย
70,000ว่าจักบาทเป็นเงินบาท ก็
ประมาณ
200กว่า
240ประมาณนี้แหละ
240 50นี่แหละพี่น้อง แต่คันเงินลาวเรานี่ฮ้าย ตกใจแล้วได้ใส่กระสอบไปให้เขาเจ้าแล้วเด้ตัวละ70,000แต่คันเงินไทยก็บ่แพงปานใด250นี่แหละ ทางนี้เป็นจั่งใดล่ะ ป๊าดตัดภาพมาทางนี้โลด ใส่เรียบร้อยแล้วอิหยังก็ได้
ยังเอาก็ใส่แต่น้ำ
ยังบ่ ใส่แต่ปลาแดก
เอาเห็ดตอนใหญ่ๆมันจะงาม มันจะตะกี้สั่น
เอ้าผู้มันสีแดง
เอาสั่นเดียว
ตำข้าวปุ้นพี่น้องสิตำข้าวปุ้นเนี่ย เต็มกะละมัง
เจ้สายแดกสั่งว่าตำหลายเด้อ
เฮาสิตำให้ป้าเลากิน เฮาสิบ่กิน เฮาสิไปเบิ่งกล้า
ข้อยสิท่าเบิ่ง
เจ้ากับเขาป้าเขาลุงก็กิน ข้อยสิไปเฝ้ากล้าจักหน่อยแว่วไปโง่ลงกล้าแล้วฮ้วย ขี้หักในเด้
เจ้าบ่ได้เปิด
ปรุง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 
ลืมแป้งนัว
ลืมอีกบ่ จองหนึ่ง สองจอง ใส่แป้งนัวสองจอง แซบๆ คือบ่ใส่หลายๆหนึ่ง หมากพริกคือบ่เห็น
เจ้าว่าใส่พอแล้วพอแล้ว
เห็นแต่แนวอื่น ยังบ่พอ ป๊าดโธ่
ข้อยย่านบ่เผ็ดอยู่เฮ้ย
บ่เผ็ด ซอยใส่โลด ก็อย่า เอาส่ำนี้แหละ เอาส่ำนี้แหละ ตำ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  ข้าวปุ้นเฮาก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง เอามือยุบลงโลด บ่แม่นยุบ เอามือฮุบโลด เขาเอิ้นฮุบอะไรกันนั่น เขาบ่ได้เอิ้นยุบเด้อ เขาเอิ้นฮุบ
เจ้ แล้วเรามาเด้อ
เอิ้นฮุบ
ในเฮือนพี้ อยู่ซอกนี่มันจั่งเหลียวเห็นงัว
ตำพี่น้อง ตำ
ย่านบ่พอปลาแดก
ก็เอาใส่
เด้
หยัง ย่านบ่เผ็ด
เจ้า
บ่เผ็ดนั่นแหละ กินเผ็ดหลายมันบ่ดี
แม่น ใส่น้อยหนึ่งมันก็เผ็ดแล้ว ตำ โอ้ย เป็นตาแซ่บแต่เนาะ
กินบ่ยาย แน่นโลดเด้นี่ หน่อยกินแต่ของดองพี่น้องเอ้ย
แท้
ข้าวปุ้นนี่ของดองเลยเนาะ
มีตำบักหุ่งแล้วก็ โอ้ย เตะดัง
ปลาแดกอีกบ่
บ่พอปลาแดกพี่น้อง
บ้านเฮาอะหวานน้ำตาล พอบ่ บ้านเฮาอะหวานพี่น้อง กี้ยังมาสั่งน้ำตาลลง
น้ำตาลลงอีก จัดไป
พอบ่
เก็บแล้วผักน่ะ
มีผัก
กะหล่ำนะ
เอาผักยังนี่
ผักกะปอง
กินผักกะเพรา
เออ จัดการ
เปิดแล้วป้า
สบายดี สบายดีพี่น้อง
จนสิปิดเพิ่นยังมาตามมาเปิด
มื้อนี้
ป้ามาตำบัดนี้
ขอมาสุดลวดอยู่ซ่องนี่ก็ได้พี่น้องเด้อ ขออภัยหลายๆ เอ้า
เปลี่ยนกันตำ
มาเฮ้ยสักคอน สบายดีอีกแล้วพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้อง
วันนี้เขามาส่งลวง
งัวกำลังมา ดีดี
ส่องนี่ซะก่อนพูดมันจะมาตะกร้าเลยชิ้น
ยังอยู่บ่ไกลๆยังบ่ไกลๆนี่กิโล
ชิ้นที่ทั้งกินทั้งแลนอยู่ดอก
ไปไร
โอ้ยเป็นไร
ก็อยู่กับไกลอยู่
ฉันพักเขาก่อน มาเฮ้ยสักคน
สุดยอดพี่น้อง
สามหมดอดนะ
ห่วย
ห้ามบริหยำนะพี่น้องกินทำกินอื่นบ่ คำตักมันละ
เกินหรอบ่
คัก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 
งันกระเดางันงันงัน เธอมากี่ครั้ง
ตั้งภูเขาทอง
ภูเขา ก็จะขึ้นดิ
ไปค่ะ
เทิง
เออ ไปยัง
ตัวโหลดคำที่สอง ออกทางหู
กระลอยยังตรวจ กำลัง เจ้าจ่อยไปทางไหนเนาะมันเนาะ
เราก็ไปหาเห็ดแล้ว
ทำบ่อยู่ทำบักเทินก็ให้ซื้อ ต้องมองอ่ะ ว่านเพิ่นเมื่อห้ามครัวเพิ่น
บ่ได้
โมง
อยู่บ้าน
เพิ่นออกมาแล้วกูโทรเอาเพิ่นมันลงมาใส่น้ำ
ออกมาบ่
ตอนเพิ่นออกมา
เสียบมะลิ ผักบุ้งกับมันสิหมดฤดูมัน
มาได้กินอ่ะ
เลย
มาเบิดแล้วนี่
มันสวยสวยบ่เบิดได้นี่
หาเจ้าอยู่ หาเจ้าอยู่บ่ มันได้ตำลาย
โยกูสั่งมาตำลายๆด้วย
อย่างแล้วป่าเรายังบ่ได้อิ่มนะป่ะ
ตอนมักเล่นน่ะพอลูกพะโล
มันยังคัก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 อยู่
เพราะเราตัดตอนน้อยๆเนาะ มันจึงกินได้ตอนใหญ่ก็กินอยู่บ่จะกลับก็ได้
ตัวปลาใหญ่แต่
ปลาใหญ่อยู่แต่ตอนหมกลินมัน
กำเขาคือเห็ดใหญ่แท้ นี่อีอย่างเนี้ย
คนสิมานะพัน
งงคือแล้ว
ตกมาโลดจัง ได้ตกกะ สิได้ตกอีกสามตาพุ่นแหละพี่น้องยังสิพอ
บ้านอยู่สิพ่อ
อ้าวยังบ่พออยู่เดี๋ยวนี้
สิพออยู่
เอาคนมาเหาะดิ
ห่างมาจางมาจริงก็แล้ว
อืม โอ้ยของป่าคือกันแหละเป็นดอนเป็นดอนคือหมัดเอาไว้นี่
โลกกัน
มึงเคยกันจักตา
โลกจุ่มเดียวแล้วพ่อหรือบ่วะ
สามตัวมันเหาะนะ
ไข่อยู่สามมันเหาะตีหัก
ตัวมันบ่เหาะอะสองตัวมันออกหวานก่อน
โอ้ยคนนั้นน่ะบ่ไข้แล้วเนาะป้า
อืม
ตัวผู้มันเหาะหลายกับผู้บ่เหาะ
อืม
สอง
สามผู้มันเหาะนะ ผู้บ่เหาะเออผู้บ่เหาะนะสอง
สามบ่
อืม
มันสิไข้แนวใด
หนึ่ง ตั้งที
มีตกอีกประมาณสามตาเนี่ยแหละ
น่ะ
ไปเอาน้ำมากินก่อนเอาน้ำเย็นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำกระเบิดไปหาน้ำเย็น
เวลาน้ำเย็นอยู่ร้านค้าพูดแล้ว
ไปหาอยู่ร้านค้าก่อน
<laughs>
ไอ้ก็4 นาที โอ้ยหอมต้มเป็ดเด้
แต่พอใหญ่เป็นป่วยบ่ได้มางัด ช่องแบบพังลาวช่องน้องสลาแต่เฮงเลยพี่น้องเอ้ย มันนี้ขอมางัดซะก่อน
บ่ค่อยมีผู้ใดอยู่เรือน
อืม อืม
ปานนั้นว่าบ่เผ็ด เผ็ด
นับอยู่บ่
อิหยังปะ
บ่นับอยู่บ่
บ่ ประมาณ10กว่าหน่วยนี่แหละ
คือเพชรจ้ะสะ
จังว่าเผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดนี่นะยังแซ่บ
มากินทางไหนเนาะ
แม่นปะ
แซ่บ อืม
โอ้อย่างหาน้ำหอบตู้เย็นกับบ่มี น้ำเย็นเบิด
เจ้าคือบ่หายจ้ะ
น้ำเบิดยังว่าเขาบ่มาส่ง
โอ้
อืมบ่วงตามกัน
อ้าวเจ้า
ยังเหรอ
น้องเคยกับป้าสิตีกัน
โอ้ตาย
บ่วงตามกันได้เนี่ย แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
บ่ได้มาตูดกินแต่เฮิงละแซ่บ
คำตาสวด ผู้ลางคนว่าบ่อยากส่วนใส่ส่วนใส่
มันคือมันแซ่บ
กินแล้วมันแซ่บ
มันแซ่บ มันตอนบ่กินยังบ่อยาก
ก็แล้วตอนบ่ตำน่ะบ่อยาก
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายด
สบายดีพี่น้องพี่หมาพอกันใหม่ฝากหน่อยด้วยพี่น้องฝากเจสีแดงหนึ่งช่อง
ี
ไปแล้วพี่น้อง
ก็แล้วมีสองช่อง
บ๊ายบาย ช่องเยอะสิบไว้หรอ
<laughs> เอาล่ะพี่น้องอยู่ดีๆมีแฮงเบิดสุขุสุคน